โอเคครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครูจะมาสอน เรื่องแยกตัวประกอบนะครับ โดยเป็นวิธีที่สองนะครับ วันนี้เป็นวิธีแผนภูมิต้นไม้ ก็ คล้ายๆกับหารสั้น แต่ว่าค่อนข้างจะเป็นที่นิยม เพราะว่าทำง่ายและก็ดูรูปแบบง่ายด้วย จะทำยังไงเราลองมาดูกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง เลขเป็นสามร้อยแปดสิบห้าโจทย์คุ้นๆไหมครับ เราก็ เริ่มนะครับด้วย สามร้อยแปดสิบห้าก่อนเลย จากนั้น แล้วก็ ดูว่าตัวไหนมัน หาร ได้บ้าง ใช้จำนวนเฉพาะหารกันนะครับ ถ้าใช้ห้าหารได้อยู่แล้ว ก็จะได้เอาห้าไปหารนะครับ ก็ได้เจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหมครับ จากนั้นห้าตัวไหนที่เป็นจำนวนเฉพาะแล้วห้าเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะเราก็วงไว้เลย เจ็ดสิบเจ็ดตัวไหนหารได้มั่งก็จะมีเจ็ดกับสิบเอ็ดซึ่งเจ็ดกับสิบเอ็ดเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะแล้วก็วง เป็นไง ง่ายไหมครับ สะดวกกว่าวิธีหารสั้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับเราก็มาตอบว่า ตัวประกอบของ สามร้อยแปดสิบห้าคือ ห้าคูณเจ็ดคูณสิบเอ็ดนะครับ โอเคไหมครับ ง่ายไหมครับ ต่อไปนะครับลองดูโจทย์ข้อสองนะครับสองร้อยสี่สิบเก้า สองร้อยสิบเก้านะครับ แล้วก็ตั้งเหมือนเดิมเลยสองร้อยสี่สิบเก้า จากนั้นเราก็แยก ว่าสองหารได้อยู่แล้ว แล้วก็ได้สองได้สี่ได้หก เห็นไหมว่า สองก็แยกได้อีกแล้ว สองได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสามตัวอะไรหารได้ไหมครับ อ่า สามหารได้ ได้สี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับสามสี่สิบสองสามหนึ่งสาม เราจะเห็นได้ว่าสองเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะและ สอง สามก็เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ และถ้าจำได้สี่สิบเอ็ดก็เป็นจำนวนเฉพาะเพราะฉะนั้นเราก็จบแล้ว แยกแผนภูมิต้นไม้จนกว่าจะเจอจำนวนเฉพาะเราก็หยุด เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้ว่า ตัวประกอบของ สี่ร้อยเก้าสิบสองเนี่ย คือ คืออะไรครับ คือสองคูณสองคูณสามคูณ สี่สิบเอ็ด ทันไหมครับ ต่อไปเรามาดูข้อสามนะครับ ข้อสาม เลขเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ เราก็ เริ่มมาแยกเลยนะครับ พยายาม เขียนลูกศรนะหรือว่าตัวแยกออกมาเป็นสีแดงนะครับ สีที่แตกต่างจากที่เราเขียนธรรมดานะครับ จะได้ดูง่ายขึ้น อย่างนี้ เราก็แยกสิบออกมาได้ก่อนเลยสิบกับเจ็ดสิบห้าใช่ไหมครับ อืมสิบเป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง ยังไม่ใช่เราแยกต่ออีก สิบเกิดจากสองคูณห้าอ่า แล้วเจ็ดสิบห้าล่ะ เจ็ดสิบห้าเกิดมาจาก สามคูณยี่สิบห้า ใช่ไหม ดังนั้นยี่สิบห้าเราก็แยกมันต่อ ให้เป็นห้าคูณห้าเราจะเห็นได้ว่าปลายสายของมันแต่ละอันเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เห็นไหม แล้วก็หยุดแค่นั้นเอง แล้วก็เขียนว่า ตัวประกอบของ เจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยคือ แล้วก็เอาจำนวนเฉพาะที่ได้ จากปลายสายของมันเนี่ยเอามาคูณกันให้หมดเลย สองคูณสามคูณห้าคูณห้าคูณห้านะครับ ทันไหมครับ ทันนะ อ่าต่อไป ข้อที่สี่ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ดอ่าเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เก้าร้อยห้าสิบเจ็ดก็ เริ่มไปเลย สองหารไม่ได้อยู่แล้วมาลอง สามเลย สามสามเก้า สามหนึ่งสามเหลือเศษสองสามเก้าสิบเก้า แล้วเราหารได้อะไรต่อ หารได้ สิบเอ็ดได้ สิบเอ็ดสองยี่สิบสองเหลือเศษ เหลือเศษเก้าก็เหลือเก้าเก้าเป็นยี่สิบเก้า เราเห็นได้ว่าสามเป็นจำนวนเฉพาะสิบเอ็ดก็เป็น และยี่สิบเก้าก็เป็น เพราะฉะนั้นเราตอบเลยว่า ตัวประกอบของ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยคือ สามคูณสิบเอ็ดคูณยี่สิบเก้า ทันไหมครับ ทันนะ อ่าต่อไป โจทย์บอกว่าแปดร้อยสามสิบสี่อ่า เป็นเลขคู่และง่ายง่ายสำหรับเราแล้วถ้าเป็นเลขคู่ เราก็ใช้สองไปเลย สองได้เป็นสี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ดตัวอะไรหารได้มั่ง ตัวอะไรหารได้มั้งครับ อ่าเราลองสามมันก็ได้นะครับ สาม สามหนึ่งสามเหลือเศษหนึ่ง สามสามเก้าเหลือเศษสองสามเก้าร้อยสามสิบเก้า ร้อยสามสิบเก้าตัวอะไรหารได้ หมายถึงว่าร้อยสามสิบเก้าเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะนะครับปลายสายของมันแล้วก็สรุปได้ว่าตัวประกอบของ แปดร้อยสามสิบสี่ นะครับคือ สองคูณสามคูณหนึ่งร้อยสามสิบเก้าโอเคไหมครับ อ่า ข้อหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด อ่าโจทย์คล้ายๆกับวิดีโอที่แล้วเลย แล้วเป็นการบ้านเหมือนเดิม เราสามารถเช็คคำตอบ ได้ มันต้องเหมือนกับวิดีโอก่อนหน้าก็คือวิธีหารสั้นนะครับเช็คคำตอบด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครได้คำตอบไม่ตรงกันแต่ว่าโจทย์เดียวกันนะ ก็ลอง เช็ควิธีทำใหม่นะครับเผื่ออาจจะ หารเลขผิดคูณเลขผิดนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ครูก็จบคลิปแค่นี้นะครับอย่าลืมทำการบ้านนะครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน